สวัสดีครับ สำหรับออนไลน์คอร์สนะครับสำหรับประถมปลาย โดย ครูเช่นะครับ วันนี้จะเป็นบทเรียนแรกนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเรื่องจำนวนนับจำนวนเต็ม การบวกลบคูณหารต่างๆนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีเรื่องอื่นๆมาแทรกอยู่บ้างนะครับ โดยเนื้อหาเนี่ยก็คงจะไม่ได้หนักมาก แบบฝึกหัดก็จะ นำมาประมาณ สี่ห้า ตัวอย่างนะครับ มาอธิบายให้ฟังนะครับ ก็เนื้อหาก็ถือว่าคงไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับเนื้อหาในเรื่องนี้ที่จะมา สอนน้องๆนะครับ ซึ่งจะพยายามให้มันดูพื้นฐานแล้วก็ไม่ได้ยากเกินไป เพื่อที่ให้น้องๆป สี่ ซึ่งก็มีเหมือนกันนะครับป ห้า และป หก เนี่ยสามารถเข้าใจไปได้ด้วยกันเผื่อใครที่เรียนรู้มาแล้วเนี่ยก็มาทบทวนกันอีกสักครั้งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับ ต้องถามก่อนว่า มีใครเคยได้ยินคำว่าจำนวนนับไหม อันนี้มีแน่นอน เพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่อนุบาลเนี่ยเราก็นับกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว อนุบาลหรือเผลอๆบางคนก็สองขวบสามขวบก็นับละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็นับถึงสิบอะนะ เด็กๆสองขวบอะไรเงี้ยครับ ก็จะบอกให้ก็คือจำนวนนับก็คือเลขที่เราใช้นับนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆเลยจนเป็นล้านนะครับ นะครับ หรืออะไรก็แล้วก็คือไปไม่หยุดเลยนะครับ ทีนี้ เลขศูนย์ล่ะ เป็นจำนวนนับหรือเปล่า ก็จำนึกจำไว้เลยว่าปกติเรานับเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะ เราเริ่มจากหนึ่งงั้นศูนย์เนี่ยเราไม่เรียกว่าจำนวนนับ แต่ศูนย์เนี่ยเรามีคำศัพท์เฉพาะของเขาเรียกว่าจำนวนเต็มศูนย์ อย่างเงี้ยนะครับ จำนวนเต็มศูนย์นะเรามีคำศัพท์นี้อยู่ ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่จำนวนนับแน่นอนนะเขาเรียกว่า ไม่ใช่นะ อันตัดอันถัดไปเราเรียกว่าเลขโดด มีใครรู้จักไหมเลขกระโดด เลขโดดเนี้ยจริงๆโดดนี่ไม่ใช่กระโดดนะครับ แต่ความหมายคือโดดนั่นคือ u เดียวๆนะ ก็คือเป็นเลขตัวเดียวนั่นเอง หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า digit นะครับ ก็จำไว้นะครับ เผื่อเจอโจทย์ digit เป็นเลขตัวเดียวๆนะครับ ก็ digit เนี่ยจริงๆมาจากไหนเอ่ย เคยได้เคยได้คำว่าดิจิตอลไหม แบบพวกอ่าตัวเลขดิจิตอลอะไรเงี้ย หนึ่งเงี้ยหนึ่งอย่างงี้สองอย่างงี้ อ่ะสองอย่างงี้อย่างเงี้ยเคยคือว่าคงเคยเห็นกันหมดนะ สอง อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าตัวเลขดิจิตอล ก็เป็นคำศัพท์เดียวกันนะครับ อันถัดไปนะครับ ซึ่งเลขโดดเนี่ยมันมีกี่ตัว มันมีสิบตัว เลขโดดก็คือตัวเลขที่เอาไว้เมื่อเอามาประกอบกันเนี่ย มันสามารถเลขสร้างจำนวนเต็มได้อีกมากมายนะครับ อย่างเช่นตัวเลขอะไรมีอะไรมีอะไรบ้างครับ มีตั้งแต่ศูนย์ มีตั้งแต่หนึ่ง มีตั้งแต่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ นี่คือเลขโดดจะมีทั้งหมดกี่ตัว สิบ ตัวจำไว้นะครับ เลขโดดเนี่ยเอามาประกอบกันเป็นจำนวนต่างๆนะ ทีนี้เรามาดูกรณีนี้ เลขนี้คืออะไรครับ หนึ่ง สาม ห้า สี่ แปด หก ห้า นะครับ ซึ่งมันถ้าเราอ่านแล้วก็คืออ่านได้ว่า หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบห้า นะ ถ้าเราเริ่มแต่หลักหน่วยก็คือหลักหลักหลักเนี้ยเราเรียกว่าหลักหน่วย อันนี้เราเรียกว่าหลักสิบ อันนี้เราเรียกว่าหลักร้อย อันนี้เราเรียกหลักพัน แล้วก็หลักอะไรเอ่ย หลักหมื่น แล้วก็มาหลักแสน แล้วก็หลักล้านนะ โอเคนะครับ เรามาเติมตารางข้างล่างดู ช่องแรกเขาบอกหลักหน่วยคือห้า โอเคนะ หลักสิบก็คือหก หลักร้อยคือแปด หลักพันคือสี่ หลักหมื่นคือห้า แล้วก็หลักอะไรเอ่ย หลักแสนคือสาม แล้วก็หลักล้านคือหนึ่ง ถูกไหมครับ แล้วก็ไล่ไปอย่างนี้ ปกติเวลาเราแบ่งหลักเนี่ย เราก็จะแบ่งทีละสามนะครับ จากหลัง พอ พอหลัก หลักหน่วยสิบร้อย แล้วก็ขั้นด้วยคอมมาทีหนึ่ง แล้วก็พันหมื่นแสน แล้วก็คอมด้วยคอมมาทีหนึ่ง เพื่อให้เราดูง่ายนะ เลขมันจะได้ดูง่ายๆ เราจะเวลาเราดูเห็น เห็นคอมมาหลายๆทีแบ่งเงี้ย เราก็จะดูออกแล้วก็จะนับง่ายนะครับ อันถัดมาเนี่ย หก หก ตัวเนี้ย หก กับสิบ ถูกไหม ตัวนี้จริงๆมันก็เหมือนเปรียบเสมือนคือมีค่าเท่าไหร่ก็คือหกก็หกสิบ แปด อยู่หลักร้อยก็คือค่ามันก็คือแปดร้อย สี่ อยู่หลักพันก็คือสี่พัน นะครับ ห้า อยู่หลักหมื่นก็คือห้าหมื่น แสน สามอยู่กับหลักแสนคือสามแสน นะครับ แบ่งอย่างนี้ แล้วก็สุดท้ายคือหนึ่งล้าน เรามาไล่กันดูต่อ อันสุดท้ายเนี่ยเราเรียกว่าเราจะเขียนอยู่ในรูปยกกำลังนะครับ ก็คือปกติตอนนี้เราเรียกถ้าเอาจริงเราก็เรียกถ้าเกิดอีกหน่อยเราเรียนโตๆขึ้นเราจะเรียกว่า scientific นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่เขียนอยู่ในรูปอะไรเอ่ย A ซึ่งเป็นเลขเลขที่อยู่ระหว่าง ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ อ่า ไม่ใช่ อ่า ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบ นะครับ คูณด้วย สิบ ยกกำลัง n นะ n ก็จะเป็นจำนวนศูนย์นั่นเอง จำนวน จำนวนหลัก หลัก หลักของเขานั่นเองนะครับ a อยู่ระหว่าง ศูนย์ ศูนย์ถึงสิบ นะครับ อันนี้จำไว้นะครับ เดี๋ยวเราเจอแน่นะครับ ก็ไม่เป็นไร เราต่อเลย อันนี้ก็คือหกคูณอะไรครับหกคูณสิบยกกำลังหนึ่ง อันนี้แปดคูณสิบยกกำลังสองและนี่คือสี่คูณสิบยกกำลัง สามอันนี้คือ ห้าคูณสิบยกกำลัง สี่ถูกไหม เห็นว่าสี่กับศูนย์คือเลขเดียวกันเนาะ สามก็แปลว่าศูนย์ สามตัว ต่อไปสามคูณสิบยกกำลัง ห้าและสุดท้ายคือหนึ่งคูณสิบยกกำลังหก จำไว้นะครับเลขยกกำลังก็คือจำนวนศูนย์นั่นเองตัวสุดท้ายนี่เห็นไหม สิบยกกำลังศูนย์แปลว่าศูนย์มีศูนย์ตัวก็แสดงเป็นห้าตัวเดียวถูกไหมครับอ่าอันนี้ก็ให้คุณเข้าใจกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขอต่อเลย ทีนี้เป็นเรื่องคุณสมบัติการบวกการลบการคูณการหารนะครับ เราเคยเรียนตั้งแต่เด็กๆแล้วครับว่าการบวกการลบเนี่ยไอ้การบวกเนี่ยมันมีมีสมบัติอะไรครับ มีการสลับที่ได้ถูกไหมอย่างดูที่ตัวแรก a บวก b เท่ากับ b บวก a นะครับ a บวก b เท่ากับ b บวก a เราเรียกว่าสมบัติการสลับที่ของการบวกนะครับถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่า commutative laws นะครับ ในทำนองเดียวกัน a คูณ b กับ b คูณ a ก็ก็สลับที่กันได้ก็คือการบวกกับการคูณเนี่ยสลับที่ได้ ทีนี้การลบได้ไหม การลบไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างเช่นอ่ะ ห้าลบสองกับสองลบห้าเท่ากันไหมไม่เท่าถูกไหมแต่ถ้าห้าบวกสอง กับสองบวกห้าเท่ากันไหม เท่าเพราะมันเท่ากับเจ็ดทั้งคู่ นะครับก็ดูนะครับอันนี้คือสมบัติการสลับที่ของการบวกและการคูณนะครับสลับที่ได้ ถ้าดูจากจากรูปด้านขวาเนี่ยเป็นรูปแบบ geometric view นะครับ เห็นไหมเรามีเส้นจำนวนยาว A กับเส้นจำนวนยาว B เนี่ยบวกกันไม่ว่าจะอยู่ B จะสลับมาทางซ้าย A ไปทางขวายังไงมันก็ความยาวเท่าเดิม ส่วนการคูณ A คูณ B นะ สมมติว่านี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านกว้างคือ A ด้านยาวคือ B พื้นที่ออกมาคืออะไร A คูณ B ถูกไหมครับ ในทำนองเดียวกันเราจะเอา B มาคูณ A ก็ยังเป็นพื้นที่เดียวกันนะงั้นก็คือสลับคน การสลับที่การคูณก็สามารถสลับที่กันได้ อันถัดไปเป็นเรื่องสมบัติการแจกแจง ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า distributive laws นะครับการแจกแจงก็คือการที่เรากระจายนะครับก็คือการกระจายนั่นเอง ถ้ามีวงเล็บอยู่อย่างนี้ นะครับ b บวก c อยู่ในวงเล็บและ a คูณอยู่ข้างนอก เราทำไงเราก็คือการกระจายเอา a คูณเข้าไป คูณกับ b แล้วก็มาบวก a คูณกับ c นะครับก็คือ a คูณ b บวก a คูณ c นะครับ หรือถ้าทำลองกลับกัน เอา b บวก c มาอยู่ข้างหน้าแล้วก็เอา a มาอยู่ข้างหลังก็เหมือนกันแล้วคือเอา a มากระจายเข้ามาทางนี้ ย้อนมาอย่างนี้ คำตอบที่ได้ก็คือเอา b มาคูณ a แล้วก็ c คูณ a เหมือนกันนะครับ แล้วถ้าเป็นลบล่ะ เป็น A คูณ B ลบ C เนาะก็เหมือนกันเลย เอา A มาคูณ B แล้วก็ค่อยมาลบนะ A ลบ C อันนี้ก็เหมือนกัน A คูณ C แล้วก็ C ยังไงก็ติดลบอยู่ถูกไหมแล้วก็ A คูณ B ก็อยู่ข้างหน้า A คูณ B ก็อยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะ นี่คือการแจกแจง ทีนี้เรามาดูเพื่อให้ความเข้าใจมากขึ้น เรามาดูชาร์ตด้านขวา ที่เป็น geometric view นะครับ เห็นไหมว่า เราเทียบกันแรกก่อน นี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ที่มีความยาวเป็นอะไรเอ่ย b บวก c คือ b กับ c นั่นเอง และมีความกว้างคือ a นะ เวลาเราคิดเนี่ย เราก็บอกว่าพื้นพื้นที่สี่เหลี่ยมคืออะไรครับ สี่เหลี่ยมนี้ทั้งหมดก็คือ a คูณกับ b c ถูกไหมนี่คือพื้นที่สี่เหลี่ยม ซึ่งมันสามารถแบ่งเป็นย่อยก็คืออะไรเอ่ย เอา a มาคูณ b ก่อน ถูกไหม แล้วก็มาบวกด้วย a คูณ c อีกทีหนึ่งถูกไหมครับ ทำให้เราเห็นเห็นชัดเจนเลยว่า การกระจายแจงเนี่ยสามารถแจกแจงได้โดยเอาเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมมามาอธิบายนะครับ ทีนี้เราถ้ามาดูข้างขวาก็ทำนองเดียวกันเนาะ เราได้ว่าพื้นที่ เอ บี เนาะแล้วสี่เหลี่ยมใหญ่คือ เอ บี ถูกไหมครับ แล้วไงต่อพื้นที่ เอ บี ก็คือมันเกิดแล้วพื้นที่ เอ บี เนี่ยลบด้วยพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งก็คืออะไร A คูณ C ถูกไหมมันจะออกมาเท่ากับ เพราะตรงนี้เท่ากับ A คูณ B ลบ C เนี่ยเพราะตรงนี้มันคือ B ลบ C ถูกไหมเพราะอันใหญ่มันคือ B แล้วก็ลบด้วย C มันก็ออกมาเท่ากับ A คูณ B ลบ C นี่ก็คือแสดงถึงกฎการแจกแจงให้เห็นให้ชัดโดยผ่านทาง geometrical view นะครับ อันถัดอันถัดไปนะเป็นเรื่องการสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มได้ของการบวก เปลี่ยนกลุ่มได้ของการบวกก็คือการที่สมมุติเรามี a บวก b บวก c สามตัวบวกกันนะ เราอาจจะแบ่งกลุ่มเอา b c บวกกันก่อนแล้วค่อยบวก a ก็ได้ หรือเจ้า a บวก a บวก b บวก a บวก b กันก่อนแล้วค่อยมาบวก c ก็ได้ แต่ขอให้ลำดับเดิมนะครับ มันก็จะยังสลับ มันก็วงเล็บไปอยู่ตรงไหนก็ได้ ลำดับเดิมนะ a b c a b c ทีนี้ถ้ามีการเปลี่ยนกลุ่มได้ของการคูณเหมือนกัน ก็ทำนองเดียวกันนะ b กับ c คูณกันก่อนก็ได้แล้วก็ a มาคูณ หรือ a คูณ b ก่อนก็ได้แล้วค่อย b c มาคูณนะครับ ทีนี้คำว่าเอกลักษณ์ อันถัดไปเขาเรียกว่าเอกลักษณ์นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า identity นะครับ เอกลักษณ์ของการบวก แล้วก็เอกลักษณ์ของการคูณ คำว่าเอกลักษณ์ก็คือ ก็คือการที่เอาตัวเลขเอกลักษณ์เนี่ยมาบวกกับตัวเลขใดๆแล้วเนี่ย มันก็ยังออกมาเป็นตัวเลขนั้นๆนะครับ อย่างเช่น A บวกกับอะไรนะ ถึงจะเท่ากับ A เหมือนเดิม แน่นอนคุณคืออะไร ศูนย์นะครับ งั้นศูนย์คือเอกลักษณ์ของการบวก โอเคไหม ในทำนองเดียวกันสำหรับเอกลักษณ์ของการคูณนะครับ ก็เหมือนกัน A คูณกับอะไรนะถึงจะเท่ากับ A ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่า A ต้องคูณกับหนึ่งนะ นั่นความหมายคือหนึ่งก็คือเอกลักษณ์ของ การ คูณนั่นเอง จำไว้ครับ เอกลักษณ์ก็คือตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ตัวเป็น สำหรับสำหรับเครื่องหมายใดๆเนี่ย ตัวเลขนั้นเนี่ย จะต้องจะเป็นเอกลักษณ์เมื่อ เมื่อมีการทำเอาตัวเลขนั้นไป ไปกระทำกับตัวเลขอื่นๆใดๆนะ และผลลัพธ์ออกมาก็ยังออกเป็นตัวเลขอื่นๆใดๆตัวนั้นนะครับ ก็คือเป็นตัวเลขเดิมของเขา นะครับ แล้วก็จะมีค่านี้เป็นค่าเดียวกันเสมอสำหรับในแต่ละเครื่องหมายนะครับ เดี๋ยวขอผ่านไปเลยนะ มาดูคุณสมบัติต่อนะครับ อันนี้ A ลบ B กับ B ลบ A เท่ากันไหมไม่เท่าถูกไหมเพราะว่า B แล้วก็เพราะว่าลบไม่มีสมบัติการสลับที่นะ ลบสลับที่ไม่ได้ นะครับ ก็เห็นว่าอยู่ด้านขวาเนี่ยก็ห้าลบสี่เท่ากับหนึ่งกับสี่ลบห้าเท่ากับลบหนึ่งไม่เท่านะ ต่อไป A มาบวก B ลบ C นะครับปิดวงเล็บก่อนถูกไหม B ลบ C กับวงเล็บ กับ A มาบวก B ลบ C เท่ากันไหมเท่า เพราะจริงมันก็คือ อ่ามันก็คือเปรียบลักษณะเหมือนกับการ การอ่าการบวกตามลำดับนั่นเองนะครับ เราสามารถเอาวงเล็บออกได้ มันคือการเปลี่ยนกลุ่มได้นั่นเอง อันนี้ก็เหมือนแต่แต่พอมาฝั่งนี้เนี่ยไม่ได้ เพราะว่าอะไร การที่ลบมันอยู่ข้างหน้า วงเล็บเนี่ย มันมันไม่สามารถที่จะ สลับที่เหมือนครั้งที่สองได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเวลาเราทำเราต้องทำไงเราก็ต้องลบกระจายเข้าไป นะลบเจอ b ก็จะกลายเป็นลบ b ลบเจอบวก c จะกลายเป็นลบ c นะครับ เพราะว่า <coughs> ก็ลองดูนะครับ เพราะจริงๆมันก็เปรียบเสมือนตัวเนี้ยเราดูข้อสาม แปดลบสองบวกสามนะสองบวกสามอยู่ข้างใน มันก็คือแปดลบห้าเท่ากับสามถูกไหมแต่ถ้าเกิดเราเอาลบกระจายเข้าไปลบสองที ไปลบสามอีกทีหนึ่ง มันก็ออกเป็นแปดลบสองได้หก หกลบสามได้สามเท่ากันเห็นไหมครับ ซึ่ง เราจำไว้นะว่าถ้าลบอยู่ข้างนอกวงเล็บ เรากระจายเข้าไปเนี่ยเราต้องเอาลบไปคูณด้วยนะครับไปไปเปลี่ยนเป็นแทนเครื่องหมายก็คือลบ b ลบ c นะครับ ต่อมา a บวก b คูณ c บวก d นะครับ a บวก b มา ปิดวงเล็บ แล้วก็วงเล็บ c บวก d วิธีทำก็คือเรากระจายเหมือนกัน เราเริ่มต้นจาก a ก่อน จาก a เรากระจายเข้าไปหา c แล้วก็ a เหมือนเดิมนะครับ ก็คืน เอ ซี เนาะ แล้วก็เอาบวกตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็ a มาคูณ d ใส่ตรงนี้นะครับ อันถัดไป b แล้วก็เอา บวก บี ซี นะ บวกนี้มาคือตรงนี้ บี ซี ก็มาเป็นตรงนี้ ซี ดี ก็มาเป็นตรง อ่ะ บี ดี ก็เป็นตรงนี้นะครับ นี่คือการกระจาย ถ้าอย่างด้านขวาเห็นไหมว่าเป็น a บวกสองคูณกับ b บวกสาม แล้วก็เอา ab มาคูณก่อน ต่อไปก็ อะไรเอ่ย แล้วก็ a คูณสามเนาะ ก็ สาม เอ บวกนี้มาตรงนี้ ต่อไป สอง บี ก็คือ สอง บี ตรงนี้ มาบวกสาม คูณสองก็คือหกตรงนี้นะครับ ก็คือการกระจายนั่นเอง ทีนี้มีอะไรอยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งเมื่อกี้นี้นะครับ ในกรณีที่สมมุติเราเจอแบบนี้ สิบ ลบ ห้า ลบสอง อ่า นี่มันเท่าไหร่เอ่ย มันก็คือสิบลบด้วยสามนะ เพราะนี่คือสามเท่ากับเจ็ด ถูกไหมครับ จริงๆแล้วเราก็สามารถกระจายได้ เพราะลบ ห้าลบสอง อันเดียวกันนี่แหละ แล้วก็เอาลบกระจายเข้าไป ลบเจอห้าก็กลายเป็นเท่าไหร่ ลบห้าถูกไหม แล้วจริงๆมันเหมือนเป็นเสมือนตรงหน้าห้าเนี่ยมันมีบวกอยู่นะครับ จำไว้นะตัวเลขเปล่าๆเนี่ยที่ไม่มีเครื่องหมายใดๆเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าเป็น มีมีเครื่องหมายบวกอยู่ข้างหน้ามันนะ บวกห้า บวกสิบนะครับ จริงๆบวกห้าบวกสิบนี่ก็คือห้าตัวเดียวนั่นแหละ นะครับ เรามาดูครับ อ่ะ ลบมาเจอบวกจะกลายเป็นลบ ต่อไปลบมาเจอลบจะกลายเป็นอะไรครับ ลบเจอลบกลายเป็นบวก นะครับ สุดท้ายออกมาเป็นสิบลบห้าได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ดเท่ากัน เห็นไหมครับ ก็สรุปได้เลยก็คือการที่เรากระจายเข้าไปเนี่ย ถ้าเครื่องหมายเดียวกันก็คือลบไปเจอบวกเนี่ยกลายเป็นลบ แต่ถ้าเครื่องหมายเดียวกันลบเจอลบจะกลายเป็นบวก นะครับ หรือถ้ากลับกัน สิบมาบวกกับอะไรห้าลบสองอย่างนี้ ถ้าเรากระจายก็คือสิบก็เป็นอะไรสิบ บวก ห้าถูกไหมอันนี้มีบวกอยู่ บวกเจอลบ เครื่องหมายคนละเครื่องหมายถูกไหม เครื่องหมายคนละเครื่องหมาย บวกเจอลบก็กลายเป็นลบเหมือนเดิม นะครับ ก็เป็นลบสอง ออกมาเท่ากับ สิบสามถูกไหมครับ หรือจริงๆมันก็เหมือนกับการเอามาเลขมาเรียงกันนั่นเอง ซึ่งก็คือ สิบสาม เท่ากัน นะ อันนี้ก็เอายกตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวว่าเวลาเราเรียนเรื่อง algebra เรื่อง เรื่องพีชคณิตเพิ่มขึ้นไปเนี่ย เราก็จะ ต้อง ฝึกเรื่องแบบนี้นะครับ ทีนี้ว่าข้อหน้านี้จะเป็นเรื่องการ ฝึกการคูณละ แต่ทีนี้เห็นไหมตัวเลขเยอะมากเลย หก อย่างตัวแรกข้อแรกคือหกสิบห้า คูณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็มาลบหกสิบห้าคูณเก้าสิบเจ็ด ถ้ามานั่งคูณกันจริงๆเนี่ยไหวไหม แล้วค่อยมาลบกัน บางคนอาจจะไหวนะแต่แน่นอนเสียเวลาไม่ต่ำกว่าห้านาทีข้อเนี้ยถ้าจะทำนะครับ อันล่างล่ะเก้าเก้าเก้าคูณกับหกเจ็ดแปดนะครับ ก็เลขมหาศาลเลยถ้าเราไม่มีวิธีคิดที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลามาก และยิ่งข้อสุดท้ายนี่จบเลยเครื่องคิดเลขอาจจะช่วยไม่ได้ก็ได้นะครับ เก้าเก้าสี่คูณเก้าเก้าห้า เก้าเก้าห้าแล้วก็มาลบด้วยเก้าเก้าห้าคูณเก้าเก้าสี่ เก้าเก้าสี่ เลขมหาศาล เราจะมีวิธีคิดอะไรได้นะครับที่มีเป็นประโยชน์สำหรับวิธีข้อเหล่านี้ อ่ะเดี๋ยวให้ นักเรียนเด็กๆลองน้องๆนะลองกลับลองนั่งคิดกันก่อน งั้นเดี๋ยวขอจบตอนแรกด้วยด้วยด้วยหน้านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนสอง ขอบคุณครับ